สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ออกสำรวจถนนในโครงการจัดระเบียบสายไฟฟ้าสายสื่อสารฝังลงใต้ดินค่ะ
นายอเนกตันคำแดงพร้อมนายจันปัสสาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดในการลงพื้นที่สำรวจพร้อมทำการบันทึกข้อมูลเสาไฟฟ้าและสายเคเบิลที่ไม่จำเป็นในการจัดระเบียบเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยโครงการแรกจะเริ่มโครงการนำสายไฟฟ้าสายเคเบิลสายสื่อสารต่างๆลงฝังใต้ดินตั้งแต่ถนนปราสาทวิถีหน้าวัดดอนชัยผ่านโรงเรียนสรรพวิทยาคมแยกศรีพาณิชย์แยกตลาดศรีมอยไปถึงแยกหน้าวัดอรัญญเขตการจัดทำโครงการนำสายไฟฟ้าและเคเบิลสื่อสารลงใต้ดินเพื่อความสวยงามรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนครแม่สอดโดยคาดว่าต้องใช้งบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาทเสาไฟฟ้าและสายโทรศัพท์ที่ไม่เป็นระเบียบในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นปัญหาหนึ่งที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นห่วงหลังรัฐบาลกำลังขับเคลื่อนจัดตั้งให้อำเภอแม่สอดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อรองรับการค้าชายแดนในอนาคตเพราะอาจสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีในวันนี้ทางนายอเนกตันคำแดงพร้อมนายจันปัสสาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สอดได้ลงพื้นที่สำรวจพร้อมทำการบันทึกข้อมูลเสาไฟฟ้าและสายเคเบิลที่ไม่เป็นระเบียบในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากดังกล่าว